ผู้รับเหมาที่ดีนะครับต้องมีความจริงใจกับลูกค้าครับ บ่อยครั้งนะครับท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับ กรณีที่ผู้รับเหมาทิ้งงานบ้างนะครับ ผู้รับเหมาทำงานไม่จบแอบลดสเปคบ้างนะครับ จริงๆแล้วเหตุการณ์พวกนี้นะครับมันมีที่มาที่ไปอยู่นะครับ ซึ่งสาเหตุนะครับมันก็เกิดจากหลายปัจจัยครับ แต่ยังมีผู้รับเหมาบางกลุ่มนะครับ ที่บางทีก็ไม่ได้รู้เรื่องราคาไม่ได้ประมาณราคานะครับ มีความรู้สึกอยากได้งาน มีความหิวงานนะครับ ก็อยากจะเข้าไปทำงานนะครับ เวลาเขาเสนอราคากันเวลาเขาประกวดราคาเนี่ยนะครับ ผู้รับเหมากลุ่มนี้ก็มักจะไม่ได้สนใจเรื่องของ เนื้องานกับราคานะครับ สนใจแต่ว่าอยากได้งานนี้นะครับ อยากทำงานนี้ประมาณนี้แล้วก็เสนอราคา เวลาลูกค้าถามว่าทำได้ไหมนะครับ อันนี้วัดใจมาก วัดใจความจริงใจของผู้รับเหมามากนะครับ ถ้าทำไม่ได้ ผู้รับเหมาที่ดีนะครับเขาจะบอกว่าทำไม่ได้ หรือจะทำยังไงให้ทำได้ จะปรับราคาจะเพิ่มงบ จะปรับปริมาณปรับในส่วนของวัสดุสเปคเนี่ย ก็ต้องคุยกันตรงๆครับ คุยกันโดยจริงใจเลยว่ามันทำไม่ได้นะครับ แต่บางกลุ่มเนี่ยมันก็มีนะครับในตลาดมันก็มีจริงๆกรณีที่ว่าเอ่อ ทำไม่ได้อะแต่ว่าตัวเองอะหิวงานอยากเข้าไปทำงานนะครับ ก็ไปบอกลูกค้าว่าทำได้ครับบอกทำได้ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยไปไปแอบเพิ่มราคาไปแอบลดสเปคเอาภายหลังนะครับ ซึ่งนะครับ มันทำให้เกิดความเสียหายต่อ งานที่ทำนะครับ เสียหายทั้งทั้งเจ้าบ้านนะครับ ในกรณีที่เสียเวลาบ้างเสียเงินเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ งานไม่จบงบบานปลาย มันก็ทำให้เสียความรู้สึกกันไปใหญ่ และมันทำให้วงการก่อสร้างเนี่ยนะครับ มีปัญหาแล้วก็ ชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะมองว่าวงการก่อสร้างเนี่ยเป็นวงการที่น่ากลัวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้มีความน่ากลัวขนาดนั้นนะครับ มันมีแค่ผู้รับเหมาบางกลุ่มที่มีความหิวงานอยากได้งานแล้วก็เข้าไปทำงาน โดยที่ไม่ได้สนใจว่าจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ ถ้าท่านไม่ไม่เชื่อนะท่านลองไปดูตามในในแอปฟ้ามันจะมี ชาวบ้านนะครับเขาโพสต์หาช่างนะครับ หาผู้รับเหมาเนี่ยก็จะมีคนที่เข้าไปคอมเมนต์ต่อนะครับเป็นส่วนใหญ่เป็นผู้รับเหมานะครับ บางงานเนี่ยครับลูกค้ากำหนดสเปคเลยนะว่าอยากได้บ้านแบบนี้ในงบเท่านี้นะครับ ซึ่งเราดูจากสายตาเนี่ยมันมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำบ้านแบบนี้ในงบแบบนี้นะครับ แต่ก็จะมีคนที่เข้าไปแล้วก็บอกว่าทำได้ทำได้ทำได้ตลอดทำได้ทำได้เสมอทำได้ทุกงานนะครับ อันนี้ก็น่ากังวลนะครับ คือว่างานบางงานเนี่ยมันดูด้วยสายตาก็รู้แล้วว่าทำไม่ได้แน่ๆนะครับ แต่ว่าพอเขาบอกทำได้เนี่ย ผมก็มีความสงสัยครับว่าทำได้ยังไง ในกรณีที่ทำไปแล้วเนี่ย ผมก็เดาเลยนะครับว่ามันมีโอกาสที่จะเสียหาย และเจ้าบ้านอาจมีโอกาสที่จะต้องเสียหายเสียน้ำตาได้ เสียความรู้สึกและที่สำคัญเสียเงินเพิ่มได้ ฉะนั้นนะครับผู้รับเหมาที่ดีนะครับ จะต้องมีความจริงใจกับลูกค้าครับทำได้ก็คือทำได้ทำไม่ได้ก็ปฏิเสธงานครับ ไม่ใช่ว่ารับมาก่อนนะครับ สวัสดีครับ